บ่เนี่ยติดแล้วว่า <laughs> ไปบ่ได้
เฮ็ดจังไดกูสิออกได้เนาะ
ตายตายตาย หลับสนิท
เฮ็ดจังไดกูสิออกได้
อ๋อเนาะตาย นอนหลับเพลินเลยเนี่ยสงสัยเมื่อคืนเมาหนัก โอ้ยตายจะออกไปไหนได้เนาะดิ
เออเฮ็ดจังไดสิออกได้เด้อบัดนี้
สงสัยเมื่อคืนเมาหนัก จนเครือพันเลย
โอ้ย
เดี๋ยวพาไปดูมุมทางนี้
เรื่องมันผ่านจนนั่นเลยรับเพื่อนออกจะได้แล้วบัดนี้เอ้ยออกมาได้เลย ตาย
ลงยูทูบเลย
เอ๊ะ
เมาหนักวะ เอ้ย รับสนิทปานนั้นละวะเนี่ยติดแล้ววะ <laughs> ไปบ่ได้ เออ รับปานนั้นเลยบ่ทุกคืนเลย ตาย
รับเพื่อน
รับเพิ่น เชื่อวันหางเลย เอ้ย กำเอา ช่วยมาหน่อย
ออก
เฮ้ย
พูดได้เลยอ๋อมันผ่านจนมันคืนเลยวะ มันบ่รู้สึกอ่ะจับหัวมันดิล่ะจับโตมันหน่อยจับหัวมันหน่อย
มันหลับ จับยังไงล่ะวะ
จับพวกนี้เลยจับลงไหม
มันหลับนี่มันหลับเครือพันหาง เอาแกะ
โอ้พันจนแน่นเลยวะ
เครือพันหางเกาะ ไปบ่ได้
โอ้พันจนแน่นเลย
เมาดีละเอ้ามันขึ้นเมาบ่ ไป
ดังแนวดิ <laughs> ล้านวิว
อย่าหาเมาอีกเด้ออย่าหาเมาอีกเด้อ